สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาเชิญคุยผ่านมุมมองบรรยากาศเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับแล้วก็ในบ้านเรานะครับ ก็เราจะมองเห็นนะครับพอเกิดวิกฤตนะเศรษฐกิจนะการเงินนะมาในช่วงประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาจริงๆแล้วมันยาวนานไปก่อนหน้านี้นะครับนะก่อนที่จะมีโควิด สิบเก้า เนี่ยมันก็มีปัญหาเศรษฐกิจที่เติบโตแบบชะลอตัวมาแล้วนะมีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งนะในสงครามการค้านะระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับก็มีปัญหาเรื่องของสงครามเทคโนโลยีนะครับระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับกับทางยุโรปนะครับก็จนกระทั่งนะปัญหามันหนักขึ้นนะจากสงครามการค้านะก็มาถึงเรื่องของปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจนะที่เกิดจากสาธารณสุขนะโควิด สิบเก้า นะครับแล้วต่อมานะปัญหาเศรษฐกิจฝืดเงินฝืดก็พลิกเป็นปัญหาเงินเฟ้อนะค่าเงินด้อยค่าข้าวของสินค้าอุปโภคบริโภคแพงขึ้นอาหารการกินแพงขึ้นนะน้ำมันเชื้อเพลิงแพงขึ้นแก๊สหุงต้มแพงขึ้นนะครับ จนทำให้หลายคนเนี่ยคิดว่าเอ๊ะจะรับมือยังไงในความผันผวน ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับในชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยนะที่มีอายุไม่เกินร้อยปีนะผมคิดว่าก็ไม่ค่อยเคยเห็นนะครับสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ ซึ่งเรียกว่าทุกๆอย่างเลยมันมารุมมาตุ้มเข้ามาเหมือนกับมันเข้ามาทุกด้านนะทุกเรื่องอะนะ เดี๋ยวทั้งเศรษฐกิจฝืดเงินฝืดนะเดี๋ยวก็เกิดเงินเฟ้อนะครับเดี๋ยวก็เกิด ภาวะอะไรก็ไม่รู้อะนะเข้ามานะเขาเรียกว่าไม่รู้จะรับมือกันยังไงอะนะ ทางธุรกิจต่างๆก็รับมือกันนะใครรับ ไหวก็ยังอยู่รอดนะใครรับไม่ไหวก็ล้มหายตายจากไปแล้วนะ ก็มาพูดถึงเรื่องว่าทำยังไงล่ะนะในวิกฤตอย่างนี้นะก็ทำให้คิดถึงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง นะเศรษฐกิจพอเพียงหลายคนก็จะมีมุมมองถึงเรื่องของเกษตรกรรมนะเรื่องของที่ดินนะครับก็ถูกอยู่ส่วนหนึ่งนะเพราะว่าหลักเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆแล้วเป็นหลักของ สติปัญญาในการดำเนินชีวิตคือใช้หลักทางสายกลางในพุทธศาสนาเนี่ยมาประยุกต์ใช้นะครับสามารถใช้ได้กับทุกอาชีพนะครับเพียงแต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยนะอาจจะประกอบอาชีพนะทางด้านเพาะปลูกนะเกษตรกรรมอาจจะเป็นปลูกข้าวหรือว่าปลูกผักผลไม้นะก็สามารถใช้เศรษฐกิจพอเพียงได้นะจึงทำให้ภาพลักษณ์ของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจะเน้นไปทางเกษตรกรรมนะเพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยนะในท่ามกลางความปั่นป่วนนะผันผวนทางเศรษฐกิจการเงินเนี่ยนะผมเองก็มองเรื่องที่ดินเพาะปลูกเอาไว้เหมือนกันนะแล้วก็ได้ มีโอกาสนะลงมือไปเพาะปลูกนะครับในสิ่งที่ผมต้องการจะใช้สอยมันนะเช่นในอนาคตผมมองว่าที่ดินเนี่ยนะครับก็จำเป็นต้องมีไม้ยืนต้นนะครับอย่างเช่นไม้มีค่าต่างๆนะผมก็ไปลงมือปลูกเอาไว้ นะครับแล้วก็เริ่มมองถึงเรื่องนะครับความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจการเงินที่จะบานปลายนะไปสู่เรื่องของความขัดแย้งหรือแม้แต่สงครามใหญ่ในอนาคต นะหรือแม้แต่เรื่องของภัยพิบัตินะทางธรรมชาติที่อาจจะเกิดตามมานะครับในทศวรรษนี้จึงมองเห็นว่าที่ดินเพาะปลูกเนี่ยนะถ้าเราใช้สอยให้ถูกจังหวะเวลานะโดยเฉพาะถ้ามันเรื่องของ การเกิดความขาดแคลนนะทางด้านพืชผลผลิตอาหารการกินเนี่ย นะก็สำคัญที่ดินเพาะปลูกก็จะมีความจำเป็นนะครับก็เป็นหนึ่งใน ทางเลือกนะครับในเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับคนเมืองนะเพราะว่าผมเองไม่ได้มีอาชีพเกษตรกรรม นะการเพาะปลูกเป็นหลักนะแต่ก็มองเห็นความสำคัญของเรื่องของอาหารการกินนะครับก็มีที่ดินเพาะปลูกอยู่นะสักสองไร่นะครับก็ลงมือทำเลยนะปลูกไม้ยืนต้นแล้วก็เริ่มมองว่าตัวเองในชีวิตประจำวันเนี่ยใช้อะไรบ้างนะเช่นกินข้าวก็ปลูกข้าวนะเช่นชอบกินส้มตำก็ปลูกมะละกอนะเช่นชอบกินกล้วยตากนะกล้วยปิ้งก็ปลูกกล้วยนะเช่นชอบทานผักนะก็เริ่มที่จะนะปลูกผักอย่างเงี้ยนะแต่ก็ต้องดูว่า ความเหมาะสมของเรานะในการดูแลเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายอย่างไรนะคุ้มค่าหรือเปล่ากับค่าใช้จ่ายของเรา นะที่จะไปเพาะปลูกนะครับถ้าเราไม่มีเวลาไม่มีเงินจะไป เสียค่าใช้จ่ายเป็นรายเดือนซึ่งมันมีอยู่นะครับไม่คุ้มค่าแต่ถ้าเราเปรียบเทียบแล้วนะครับในภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวนรวมถึงว่าในภายภาคหน้าในช่วงประมาณ สามปีนี้อาจจะเกิดภัยพิบัติใหญ่ทางธรรมชาติรวมถึงภัยจากสงครามเงี้ยที่ดินเพาะปลูกก็น่าสนใจนะเพราะฉะนั้นสำหรับตัวผมเองแล้วเนี่ยผมมองสิ่งเหล่านี้ไว้แล้วก็ลงมือทำนะฮะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ต้องใช้เวลา ไม่ใช่อยู่ๆเนี่ย นะครับต้นไม้มีค่าก็จะโตขึ้นมาเองนะ มีมะละกอนะโตพรวดขึ้นมานะภายในหนึ่งเดือนนะไม่ต้องใช้เวลาเป็นปีนะหรือว่ากล้วยนี่ก็นะโตขึ้นมานะภายในสามเดือนนะครับมันก็ต้องใช้เวลานะเกือบปีอย่างเงี้ยนะเพราะท่ามกลางความไม่แน่นอนผันผวนอย่างเงี้ยนะผมถึงมองว่าทางออกของวิกฤตนานาในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะมันก็ต้องเกิดการปรับตัวครั้งใหญ่ปฏิรูปครั้งใหญ่ซึ่งผมเรียกว่า Great Reset นะครับซึ่ง ทางออกนะที่ยั่งยืนที่สุดก็คือต้องใช้เศรษฐกิจพอเพียงเพราะเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้พูดถึงเรื่องของที่ดินเพาะปลูกเกษตรกรรมอย่างเดียวนะแต่เป็นหลักการหลักการของการใช้สติปัญญาใช้ทางสายกลางเนี่ยนะในการบริหารจัดการทรัพย์สินต่างๆเพียงแต่ว่าที่ดินเพาะปลูกก็เป็นหนึ่งใน นะเขาเรียกว่าทรัพย์สินที่ท่านควรจะมี เพราะว่าถ้ามันเกิดความปั่นป่วนผันผวนหนักถึงขนาดความขัดแย้งหรือเกิดสงครามใหญ่หรือมีภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยนะบางทีเงินทองนะก็อาจจะไม่เพียงพอนะครับ ถ้าเรามีเงินทองแต่ว่าขาดแคลนอาหารการกิน ขาดแคลนสิ่งที่จำเป็นนะครับในการบริโภคนะอย่างเรื่องข้าวนะเรื่องของพืชผักนะผลไม้อย่างเงี้ยนะครับเราก็มองให้รอบด้านนะครับ แล้วสามารถประยุกต์ได้กับการลงทุนนะในทางด้านการกระจายทรัพย์สินเงินสดทองคำนะที่อยู่อาศัยนะการบริหารจัดการธุรกิจต่างๆได้ด้วยนะครับเพราะเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยถ้าในระดับชาวบ้านทั่วไปซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรเนี่ยก็พูดถึงที่ดินเพาะปลูก ถ้าเป็นชนชั้นกลางขึ้นไปก็เรื่องของการบริหารจัดการทรัพย์สินชีวิตทั้งหลายทั้งปวงนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ